ตอนนี้เนาะตอนนี้เฮาก็อยู่ลาสเวกัสนั่นเองมองนี่คือมองลาสเวกัสเข้าใจบ่ถ้าไผบ่มามองนี่นะหมายถึงว่าเฮาบ่ฮอดลาสเวกัสพวกเจ้า สบายดียินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Asian Life in USA เด้อพวกเจ้า ตอนนี้เนาะตอนนี้เฮาก็อยู่ลาสเวกัสนั่นเองมองนี่คือมองลาสเวกัสเข้าใจบ่ถ้าไผบ่มามองนี่นะหมายถึงว่าเฮาบ่ฮอดลาสเวกัสพวกเจ้าทุกทุกคนมาลาสเวกัสต้องมาถ่ายรูปอยู่หม่องนี้เด้อนี่คือทรายยินดีต้อนรับเข้าสู่ลาสเวกัสนั่นเองพวกเจ้า อันนี้นะ ป้ายตัวนี้นะ เป็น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 ป้ายอันดับหนึ่งที่ที่แบบว่าได้รับความนิยมที่สุดเข้าใจบ่เป็นโลโก้ที่แบบว่าผู้ผู้ผู้ที่ออกไส้ตัวนี้นะ แบบเราจะได้ซื้อเสียงเราจะได้เงินบักหลายเนาะย้อนเราย้อนเราดีไซน์ไส้ตัวนี้เนาะแต่ว่าไส้อยู่หม่องอื่นก็ถามว่าดังบ่กับมันบ่ได้ดังเนาะแต่ว่าอันนี้เป็นไส้อันดับหนึ่งเลยพวกเจ้าเข้าใจบ่เห็นบ่หม่องนี้เด้อเดี๋ยวค่อยที่เดี๋ยวค่อยสิถ่ายรอบๆให้เบิ่งเด้อโอเคเนาะอันนั้นนะตัวนี้เนาะตัวนี้บนป้ายตัวนี้เนาะมันก็สิใกล้กับอยู่ใกล้สนามบินเลยพวกเจ้า เห็นบ่สนามบิน สนามบินของลาสเวกัสเนาะอันนี้มันจะอันนี้บ่แม่นสนามบินใหญ่เด้ออันนี้แม่นสนามบินอะนะอันนี้แม่นสนามบินอะนะสนามบินส่วนตัวพวกดารุมดาราเขาเจ้ามานะพวกเจ้า เห็นบ่อันนี้คนกำลังมา เห็นบ่อันนี้แม่นมองนี่แม่นมองมองคนกำลังมาพวกเจ้า คนที่เขาเจ้ามาถ่ายรูปอยู่บนป้ายนี่แหละคือคือกันกับเขาไปถ่ายรูปอยู่อันน่ะนะคือกันกับเขาไปถ่ายรูปอยู่อันน่ะนะอยู่อันน่ะใส่ก็อยู่แถวประตูไซหรือว่าอยู่วัดพระแก้วอย่างซี่นะเข้าใจบ่เห็นบ่อันนี้นะคนกำลังรอคิวด้วยนะบ่แม่นอยากไปถ่ายรูปตอนไหนก็ถ่ายได้ฮะต้องได้รอคิวด้วยพวกเจ้า เดี๋ยวเขาจะไปถ่ายใกล้ๆเบิ่งกันเด้อเห็นบ่คนอันน่ะคนยืนรอคิวนี่เพื่อไปถ่ายรูปเอาป้ายนี่เลยพวกเจ้า อันนี้แหละเขาจึงโหวตให้ป้ายตัวนี้เป็นป้ายอันดับหนึ่งที่เป็นป้ายอันดับหนึ่งของโลกเนาะที่ได้ความที่ได้รับความนิยมที่สุด เห็นป่ะพวกเจ้า เห็นว่าผู้ที่ถ่ายรูปจังไหนก็มีสิสิจื้อไว้เด้อนี่เป็นป้ายอันดับหนึ่งของโลกเลยพวกเจ้าอามึงท้ายจังไหนก็บ่ดีเนาะ เห็นแล้วเจ้า Welcome to Las Vegas พวกเจ้า อืม ผู้สาวผู้สาวก็มาถ่ายรูปพวกเจ้า พวกดาลมดารามีอย่างเขาเจ้าอยู่แถวนี้มันแหละหมดแหละพวกเจ้าเขาเจ้าอันนั้นนะคนดังๆนะอยู่แถวนี้หลายเด้อพวกเจ้าเด้อ Wow, this is nice. Miracle พวกเจ้า อืม อันนี้แหละคือเมืองลาสเวกัสนะพวกเจ้าเอ้ย จังแม่นน่ะนะเจริญบ้านบ้านเมืองกับเจ้า อันนี้เคยเป็นห้องแฮมที่เขานอนเนาะอ่า อืม ชื่อได้บ่เมื่อวานนี้คอยมาทายอ่ะนะอันนี้กับห้องแฮมในบ่เบื้องขวาเนี่ยตัวนี้นี่แหละเป็นห้องแฮมที่น่ะคอยนอนเนาะ อ่า คอยมาทายที่น้ำตกนะน้ำพุเมื่อวานนี้นะเห็นบ่ อันนั้นก็หอไอเฟลพวกเจ้า I stay here อืม อันนั้นก็ห้องแฮมที่เขานอนเด้อพวกเจ้าเดี๋ยวเขานอนเมื่อคืนนี้เห็นบ่ อืม อันนี้ก็คือหอไอเฟลพวกเจ้า อันนี้คือหอไอเฟลเด้อพวกเจ้าเด้อ งามงามพวกเจ้าอันนี้ค่อยขี่รถไทยเนาะ เจ้าน้อยค่อยสิมายางละไทยทุกคนเบิ่งอีกบาทหนึ่ง Where's the U F C's head office? U F C.
U F C?
Uh,
Mm, right here, I don't know.
you don't know?
No,
That's the mall, right?
Yeah.
Uh,
That one is a little bit more.
Big mall too?
Yeah.
Oh, father.
Little one We just go on and then
Oh, okay, okay. Oh, I might come here. คลิปตัวนี้กับผมมีอย่างหลายเด้อมีได้ให้เบิ้งอันนะนะรอบๆอันนะใจกลางเมืองของ Las Vegas เนาะพวกแกเนาะ เอ็ม จี เอ็ม พวกเจ้า อันนี้ก็มอนมอนอีนายหัวหนามพวกเจ้าข้าเจ้าอันนี้อันนี้เป็นตัวบ่แม่นของแท้เลยอันนี้เป็นของของของอันนั้นอันนี้บ่แม่นของแท้เด้ออันนี้นั่นข้าเจ้าอันนั้นนะข้าเจ้าให้จำลองนะพวกเจ้า เป็นของอีนายหัวหนามนะพวกเจ้า อันนี้บ่แม่นของแท้ของแท้มันอยู่นิวยอร์กนะพวกเจ้าเด้อ What is this?
Uh,
Huh?
That one is the Excalibur.
What?
It's the
Oh, like a movie theater?
No, I, I don't know what it is. That's a casino. Yeah.
That's casino too?
Yeah.
Oh, why too many casino?
I know. <laughs>
ตัวนั้นเห็นว่าพวกเจ้านะตัวที่เขาเจ้ามักจัดงานนะ Mandalay. That's not all the show, right?
Yeah.
You know all the big fight they they fight in there, right?
Right. Yeah. It's got the Michael Jackson show there.
Huh?
It's a Michael Jackson show there too.
Michael Jackson? อ่าเห็นว่านั่นกับพีระมิดพวกเจ้าพีระมิดเด้อตัวนี้เด้อ Wow, that's that also casino?
Yes.
ว้าวพวกเจ้าเห็นบ่นั่นน่ะว้าวพวกเจ้าโอ้คักขนาด อยากให้ทุกคนได้เห็นเด้เห็นบ่ตัวนี้นั่นเป็นโรงแรมมันน่ะแมนดาเล่พวกเจ้าแมนดาเล่แมนดาเลเบเห็นบ่ตัวที่แบบเขาเจ้ามีอันน่ะมีงานนั้นงานนี้ตลอดอะนะอันน่ะเวลาน่ะดาลมดาราเขาจะมาตีกันมาตีมวยตีอย่างกะตีนี่แหละพวกเจ้า Oh, that's the airport. That's the airport?
Yeah.
Oh, so very close, no?
Right. <laughs>
ทุกคนเนาะตัวนี้กับแม่นนั่นแบบตัวในเมืองของ Las Vegas เลยเด้อพวกเจ้าเด้ออ่าตัวนี้มันทางกันสิไปบอนโรงแรมที่ค่อยพักเลยเนาะแต่ว่าอันนี้ค่อยทายให้ทุกคนเบิ่งว่านั่นนะนั่นมันเนาะใจกลาง Las Vegas. This is the main road, right?
Yeah.
Right? อืมประมาณนี้แหละ ถ้าใครมักก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เด้อพวกเจ้าเด้อและก็อ่าเพื่อเป็นแรงกำลังใจให้เฮาเฮ็ดคลิปต่อๆไปเนาะสำหรับคลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่า สบายดีบ๊ายบายแล้วเจอกันใหม่ในคลิปต่อๆไปเด้ออ่าสำหรับอยู่ใน Las Vegas กับแอตแลนตาเนี่ยเขายังมีหลายๆคลิปเนาะยังบ่ทันได้เอาลงหมดเด้อเนาะเดี๋ยวสิค่อยทยอยเอาลงให้เบิ่งเด้อโอเคบ๊ายบาย